ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ เรือดำน้ำอินโดนีเซีย อ่าซึ่ง ไม่สามารถติดต่อได้ ในขณะนี้ ซึ่งผู้บัญชาการทหารเรืออินโดนีเซีย พลเรือเอกยูโด มาโกโนแถลงต่อสื่อมวลชนในวันนี้นะครับซึ่ง โดยปริมาณออกซิเจนภายในเรือ ดำน้ำหมายเลข สี่ศูนย์สอง สามารถใช้งาน ได้ต่อเนื่อง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อนพลังงานของเรือ จะหมดลง เราขาดการติดต่อกับเรือดำน้ำ เมื่อเวลา ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น ของเมื่อวานนี้ดังนั้นเวลาของเราจะ ยังมีอยู่ถึง ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันเสาร์ ที่จะถึงนี้ กองทัพเรืออินโดนีเซียสูญเสียการติดต่อกับ เรือดำน้ำหมายเลข สี่ศูนย์สอง ในเวลาประมาณ สี่จุดสามศูนย์ น ภายหลังจากการอนุมัติดำเนินการเพื่อ ปฏิบัติงานใต้น้ำ ในเวลา ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น นั้น เรายังมีความ เรายังมีความหวัง เราหวังว่าทุกอย่าง จะ ยังอยู่ในหนทางที่ดีที่สุด รัฐมนตรีกลาโหมอินโดนีเซีย พราโบโว สุเบียนโต กล่าวเสริมอีกว่า นอกจากนี้ยังมีการยืนยันจำนวนของ กำลังพลในเรือคือ ลูกเรือ สี่สิบเก้า นาย ผู้บังคับการเรือหนึ่งนาย และ เจ้าหน้าที่สรรพาวุธพิเศษสามนาย รวม ห้าสิบสาม นาย มี รายงานการพบคราบน้ำมันและเศษ ชิ้นส่วนจำนวนหนึ่งลอยอยู่บริเวณผิวน้ำ เหนือ พื้นที่การฝึก โดยการค้นหาได้ดำเนินการทั้งทางอากาศและ ทางทะเลด้วยคำสั่งของประธานาธิบดี โจโกวิโดโด ที่กล่าวว่า เราจะทำทุกวิถีทางในการนำลูกเรือ ทั้ง ห้าสิบสาม คนกลับมาให้ได้ ท่ามกลางการค้นหาที่ต้องแข่งขันกับเวลา ความหวังหลักของการดำลงไปช่วยลูกเรือดำน้ำในครั้งนี้ จึงอยู่ที่เรือดำน้ำช่วยชีวิตของเรือกู้ภัย เรือดำน้ำ เอ็ม สวีท เรสคิวของสิงคโปร์ที่กำลังเร่งความเร็วให้ถึงน่านน้ำบาหลีภายในวันเสาร์นี้ โดยมีเรือ เอ็ม วี เมกาบักติของมาเลเซียอีกลำ ซึ่งจะเดินทางมาในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ตามความเร็วของการเดินเรือครับผม